สวัสดีครับลูกคิวแสนดีครับ ถึง ธนบุรีแล้วครับ นี่ครับ จะพามาดูทะเลครับ เนี่ยทะเลครับ เนี่ยทะเลครับ สวยไหมครับ เห็นเรือแล้วครับ นะครับเรือเต็มเลยครับ นี่มีปลาด้วยครับ เนี่ยปลาครับ เนี่ยปลาครับ FC ไหนอยากมา ก็มาได้ครับ นี่ครับเรือครับ ลมสบายมากเลยครับ ธนบุรีครับ ทะเลโคตรใหญ่ครับ เดี๋ยวผมปาดูครับ ว่ามีอะไร บ้างครับ ครับ นี่ทางลงไปครับเนี่ยครับ ทะเลสวยงามมากเลยครับ ครับมีบันไดลงไปเลยครับเนี่ยครับ มีบันไดลงไป เล่นน้ำเลยครับ มีเรือเลยครับนะครับเรืออยู่นั่นครับ เนี่ยครับมีปลาหมึกเลยครับเนี่ยปลาหมึก ขึ้นมาจากน้ำครับ ทะเลทะเลสวยงาม ทะเลมีแต่ขยะเลยครับนี่ครับ ขยะเต็มเลยครับ เดี๋ยวผมลงคลิปให้ดูครับเดี๋ยวผมถ่ายคลิปก่อนครับ ลงให้ FC ทุกคนดูครับ เนี่ยเต่าครับพาดูครับเนี่ยเต่าครับ เต่าตัวใหญ่ครับ นี่เต่า ดูใกล้ๆครับอ่านว่าอะไรครับ อากาศร้อนมากทุกคนครับอากาศร้อนมากครับ เต่าเต่า มีนกด้วยครับเนี่ยครับ มีนกด้วยครับ เนี่ยนกครับ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ครับ นกวิ่งหนีครับ เนี่ยนกครับ เดินไปครับนกครับนะครับ ครับ ผมให้ดูใกล้ครับนะครับนก คลองไม่นี่ก็ก่อเราไป FC ทุกคนนะครับ ทะเลสวยงามมากเลย เดี๋ยวมาดูรอบๆครับ อันนี้ก็ปลาหมึกเหมือนกันครับเนี่ย ปลาหมึกเหมือนกัน ปลาหมึกอะไรเนี่ย ปลาหมึกอะไรเนี่ย FG ทุกคน อ่านดู ปลาหมึกอะไร อยู่ที่ตุมบุรีครับ เดี๋ยวปลาเดินดูรอบๆเลยครับ มีเรือด้วยมีเรือ เดี๋ยวปลา FC มาดูเรือก่อน เงียบเรือครับ มีเรือ อีมาดูเต่า อีกหนึ่งตัว นี่ก็เต่าครับ นี่เต่า นี่เต่าครับ นี่เต่า นี่เต่า ก็เจอสะพานลงอยู่ครับ นี่ครับลงได้ครับนี่ครับ ขยะเต็มนะครับ นี่ครับ ทะเลครับ นี่ครับ นี่อะไรนี่อ่ะ อันนี้ก็เป็นกุ้งครับ อันนี้เป็นกุ้งครับ นี่ครับ FC ทุกคน นี่เป็นกุ้งครับ มีลูกตาด้วยครับ ลูกตา เป็นกุ้ง กุ้งตัวใหญ่ครับ ผมต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ผมนะครับ ไปดูคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย